สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Read Me Something ที่นี่เราจะอ่านอะไรบางอย่างให้คุณฟัง เพื่อให้คุณคิดมากขึ้นกับชีวิตของตัวเอง วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง ฝึกสมองให้เรียกโชค ผลงานเล่มใหม่จากหมอผิง พญาธิดากานต์ รุจิพัฒนากุล เวลาเราพูดถึงโชคนะครับ หลายคนมักมองว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ เป็นสิ่งที่ฟ้าลิขิต หรือบางทีก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา แต่จริงๆ แล้วจากงานวิจัยด้านสมองและพฤติกรรม ชี้ให้เห็น โชคไม่ใช่เรื่องที่ต้องรออย่างเดียว แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถฝึกให้เข้ามาในชีวิตได้ ในตอนนี้เราจะไปเจาะลึกกันว่าทำไมบางคนถึงดูโชคดีเสมอ สมองเกี่ยวข้องกับโชคยังไง และเราจะมีพฤติกรรมเล็กๆ อะไรได้บ้าง ที่ช่วยเรียกโชคเข้ามาหาเรา โชคจริงๆ แล้วคืออะไร เวลาพูดถึงคำว่าโชคนะครับ คนส่วนใหญ่มักนึกถึงสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม เหมือนฟ้าลิขิต เหมือนความบังเอิญที่เราทำอะไรไม่ได้ เช่น การถูกรางวัลลอตเตอรี่ การบังเอิญเจอคนที่จะกลายมาเป็นคู่ชีวิต หรือการที่อยู่ๆก็มีโอกาสงานใหญ่ๆ หล่นใส่ แต่ในมุมมองของหมอผิง โชคไม่ใช่เรื่องบังเอิญ100%ครับ มันคือสิ่งที่เราสามารถฝึกสมองให้มีแนวโน้มดึงดูดเข้ามาได้ โชคเท่ากับโอกาสบวกการเตรียมพร้อม มีคำกล่าวคลาสสิกที่ว่า โชคคือเมื่อการเตรียมพร้อมได้เจอกับโอกาส ลองคิดดูนะครับ ถ้าอยู่ๆโอกาสดีมาหาเรา แต่เรายังไม่พร้อมเลย โอกาสนั้นก็หลุดลอยไป แต่ถ้าเราพร้อมเสมอ ต่อให้โอกาสเล็กน้อย มันก็สามารถกลายเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตได้ นี่คือความต่างระหว่างคนที่ดูเหมือนโชคดี กับคนที่มักพลาดอยู่เสมอ วิทยาศาสตร์กับโชค จากงานวิจัยทางสมองและจิตวิทยา พบว่าคนที่มีทัศนคติแบบเปิด Open Mindset และสมองที่ยืดหยุ่น จะมองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม จะกล้าเสี่ยงในขอบเขตที่พอเหมาะ และจะมีความพร้อมที่จะคว้าโอกาสทันทีเมื่อมันผ่านมา ดังนั้น โชคไม่ได้เป็นพลังลึกลับ แต่คือผลลัพธ์ของวิธีคิดและพฤติกรรมที่เราสร้างขึ้นทุกวัน ทำไมบางคนดูโชคดีกว่าเสมอ เคยไหมครับ ที่คุณรู้สึกว่าบางคนเหมือนจะโชคดีตลอดเวลา สมัครงานก็ได้ เริ่มธุรกิจก็มีคนช่วย หรือเจอคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะพอดี จริงๆ แล้วไม่ใช่เพราะจักรวาลเลือกข้างเขา แต่เพราะสมองและพฤติกรรมของเขาพร้อมอยู่เสมอ เขาเปิดตา เปิดใจ และเปิดโอกาสให้สิ่งดีๆ เข้ามา ขณะที่หลายคนปิดประตูตัวเองตั้งแต่แรกด้วยความกลัวหรือความคิดลบ ภาพเปรียบเทียบ ลองนึกถึงเรดาร์บนเรือครับ ถ้าเรดาร์เปิด เรือจะตรวจจับได้แม้แต่สัญญาณเล็กๆ ที่อยู่ไกล ถ้าเรดาร์ปิด ต่อให้มีเรือใหญ่วิ่งเข้ามา เราก็ไม่เห็น สมองของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราฝึกให้มันเปิดรับสิ่งใหม่ เราจะเห็นโชคมากขึ้น ดังนั้นคำว่าโชคไม่ได้แปลว่าเรื่องบังเอิญทั้งหมด แต่คือการผสมกันระหว่างโอกาสที่ผ่านมาในชีวิต และการเตรียมพร้อมของสมองกับใจเรา ใครที่เตรียมพร้อมมากกว่า ใครที่เปิดรับมากกว่า คนนั้นก็มักถูกเรียกว่าโชคดี และนี่คือสิ่งที่หมอผิงอยากบอกเราผ่านหนังสือเล่มนี้ ว่าโชคสามารถฝึกได้ สมองกับกลไกการสร้างโชค เวลาพูดถึงโชค หลายคนมองว่ามันคือพลังภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ แต่ความจริงคือ สมองของเรามีบทบาทสำคัญมากในการสร้างและดึงดูดโชค สมองเท่ากับเครื่องเรดาร์หาโอกาส สมองของเราเหมือนเรดาร์ครับ สิ่งที่เรามุ่งความสนใจไป มันจะขยายใหญ่ขึ้นทันที ถ้าคุณโฟกัสที่ปัญหา คุณจะเห็นแต่ปัญหา แต่ถ้าคุณโฟกัสที่โอกาส คุณจะเริ่มเห็นช่องทางใหม่ๆ ที่คนอื่นมองไม่เห็น นี่คือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า selective attention สมองเลือกเห็นเฉพาะสิ่งที่เราบอกมันว่ามีความหมาย ความยืดหยุ่นของสมอง neuroplasticity สมองไม่ได้หยุดพัฒนาเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่ แต่ยังสามารถเชื่อมโยงเส้นทางใหม่ๆ ได้ตลอดเวลา ถ้าเราฝึกคิดเชิงบวก สมองจะสร้างวงจรใหม่ที่มองหาโอกาส ถ้าเราฝึกมองหาทางแก้ สมองจะเรียนรู้ที่จะหาทางออกอัตโนมัติ แต่ถ้าเราฝึกบ่นฝึกกลัว สมองก็จะสร้างวงจรแห่งความลบ เพราะฉะนั้นโชคที่เราเรียกหา มันมาจากการฝึกสมองนี่แหละครับ สมองกับความกล้าเสี่ยง สมองส่วนหนึ่งที่เรียกว่า prefrontal cortex มีหน้าที่ตัดสินใจและวางแผน ถ้าเราฝึกให้มันทำงานบนพื้นฐานของความเป็นไปได้ มากกว่าความกลัว เราจะกล้าลองสิ่งใหม่ๆ ที่อาจเปิดโอกาสใหญ่ในชีวิต ในทางกลับกัน ถ้าเราใช้สมองไปกับการคิดว่ามันคงไม่ work หรอก เราก็ปิดประตูโอกาสตั้งแต่ยังไม่เริ่ม งานวิจัยที่น่าสนใจ มีงานวิจัยหนึ่งในกลุ่มที่มองว่าตัวเองโชคดีกับโชคร้าย ให้พวกเขาเดินผ่านถนนที่มีกระดาษแบงค์ร่วงอยู่ กลุ่มที่คิดว่าตัวเองโชคร้าย เดินผ่านโดยไม่เห็นเลย กลุ่มที่คิดว่าตัวเองโชคดี หยุดเก็บได้แทบทุกคน นี่ไม่ใช่เพราะจักรวาลเลือก แต่เพราะสมองที่เปิดมองเห็นในสิ่งที่สมองที่ปิดมองไม่ออก ภาพเปรียบเทียบ สมองก็เหมือนเลนส์กล้องครับ เลนส์ที่มัวมองยังไงก็ไม่เจอสิ่งดี เลนส์ที่ชัดและโฟกัสถูกจุดจะจับรายละเอียดเล็กๆ ที่อาจเปลี่ยนชีวิต เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดว่าเขาโชคดีจัง จริงๆ แล้วเบื้องหลังคือสมองที่ถูกฝึกมาให้ มองหาโอกาส เชื่อมโยงความคิดใหม่ๆ และกล้าลองเสี่ยงในที่ใช่ โชคไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติครับ แต่เป็นผลลัพธ์ของสมองที่เปิดรับและพร้อมคว้า ความเชื่อ versus วิทยาศาสตร์ ทำไมบางคนดูโชคดีเสมอ ถ้าพูดถึงคำว่าโชค ในวัฒนธรรมไทยหรือเอเชีย เรามักเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เครื่องราง ของขลัง หรือคำทำนายดวงชะตา บางคนบอกว่าใส่แหวนกังหันแล้วจะมีโชค บางคนเชื่อว่าปีนี้ดวงไม่ดี ต้องแก้เคล็ด หรือบางคนต้องพกเครื่องรางติดตัวไว้ถึงจะอุ่นใจ คำถามคือ แล้วทำไมบางคนถึงโชคดีอยู่เรื่อยๆ โดยที่เขาอาจไม่เคยพกอะไรเลย ความเชื่อเรื่องโชค แรงศรัทธาที่สร้างพลังใจ ความเชื่อไม่ใช่เรื่องผิดครับ มันมีผลในเชิงจิตวิทยาที่เรียกว่า placebo effect เช่น เวลาที่คุณเชื่อว่าเครื่องรางช่วย คุณก็จะกล้ามากขึ้น มองโลกในแง่ดีขึ้น และลงมือมากขึ้น ผลลัพธ์คือ โอกาสเข้ามาหาคุณมากขึ้นจริง ๆ แปลว่า ความเชื่อช่วยปรับพฤติกรรม ซึ่งส่งผลให้ดูเหมือนโชคดี วิทยาศาสตร์เรื่องโชค สมองกับพฤติกรรม งานวิจัยชี้ว่า คนที่ถูกมองว่าโชคดี มักมีพฤติกรรมและสมองที่แตกต่าง เช่น เขาเปิดใจรับสิ่งใหม่ทำให้เจอโอกาสบ่อยขึ้น เขามองโลกเชิงบวกทำให้มองเห็นทางออกมากกว่าปัญหา เขากล้าลอง กล้าเสี่ยงอย่างมีเหตุผลทำให้มีประสบการณ์ที่ต่อยอดได้ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นสมองที่ถูกฝึกให้มองหาโอกาสแทนที่จะกลัว ทำไมบางคนดูโชคดีเสมอ เพราะเขาพร้อมตลอดเวลา เพราะเขามองทุกอย่างเป็นบทเรียนไม่ใช่จุดจบ และเพราะเขาไม่ปิดประตูตัวเองด้วยคำว่าทำไม่ได้ ผลคือเขาเจอโอกาสเล็กๆ แล้วคว้ามันไว้ทัน ซึ่งโอกาสเล็กๆ นี่แหละ ที่ต่อยอดไปสู่สิ่งใหญ่ ๆ เรื่องเล่าจากงานวิจัย นักจิตวิทยาชื่อริชาร์ด ไวส์แมน เคยทำการทดลองกับคนที่มองว่าตัวเองโชคร้ายกับโชคดี เขาวางธนบัตรไว้ข้างถนน ผลคือ กลุ่มที่เชื่อว่าตัวเองโชคร้าย เดินผ่านไปเฉยๆ กลุ่มที่เชื่อว่าตัวเองโชคดี หยุดเก็บ และยังได้ทักทายคนแปลกหน้าที่ภายหลังกลายเป็น connection สำคัญ นี่คือตัวอย่างชัดเจนว่า ความเชื่อบวกการเปิดใจของสมองทำให้บางคนดูโชคดีกว่าคนอื่น ภาพเปรียบเทียบ ถ้าความเชื่อเป็นกุญแจ วิทยาศาสตร์คือกลไกจริง ๆ ที่ขับเคลื่อนโชค กุญแจอาจเปิดประตูใจให้คุณกล้า แต่กลไกในสมองนี่แหละที่ทำให้ประตูนั้นเปิดได้จริง เพราะฉะนั้นเวลาคุณเห็นบางคนโชคดีเสมอ อย่าคิดว่าเขาแค่เกิดมาดวงดี เบื้องหลังความโชคดีนั้น คือความเชื่อที่สร้างพลังใจ บวกสมองที่ถูกฝึกให้มองหาและคว้าโอกาส และนี่คือสิ่งที่ทุกคนฝึกได้ ไม่ใช่พรสวรรค์ที่มีเฉพาะบางคน ฝึกสมองให้มองหาโอกาส หลายครั้ง โชคไม่ได้หายากอย่างที่คิด แต่เราเองต่างหากที่มองไม่เห็น เพราะสมองของเราอาจถูกฝึกมาให้โฟกัสที่ปัญหามากกว่าความเป็นไปได้ ข่าวดีคือ สมองของเราสามารถฝึกได้จริง ๆ ให้เห็นโอกาสที่คนอื่นอาจมองข้ามไป สมองกับการกรองข้อมูล สมองเราต้องรับข้อมูลวันละหลายล้านชิ้น แต่จะเลือกสนใจเพียงบางอย่างเท่านั้น ถ้าเรามักคิดว่า ฉันโชคร้าย สมองจะกรองแต่สิ่งลบๆมาให้ ผลคือเรามองไม่เห็นช่องทางที่อยู่ตรงหน้า แต่ถ้าเราบอกสมองว่า ฉันอยากมองหาโอกาส สมองก็จะเริ่มกรองข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับความเป็นไปได้เข้ามามากขึ้น วิธีฝึกให้สมองมองหาโอกาส ถามคำถามใหม่ทุกวัน แทนที่จะถามว่า วันนี้จะเจอปัญหาอะไรอีก ให้ถามว่า วันนี้ฉันจะเจอโอกาสอะไรใหม่ๆบ้าง ฝึก gratitude journal การเขียน 3 สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในแต่ละวันทำให้สมองปรับเลนส์จากสิ่งที่ขาดไปสู่สิ่งที่มี เมื่อเห็นสิ่งที่มี คุณจะมองเห็นโอกาสมากขึ้นโดยอัตโนมัติ ลองทำสิ่งใหม่เล็กๆ เช่น เดินกลับบ้านอีกเส้นทาง ลองกินอาหารร้านที่ไม่เคยไป สมองจะเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ ซึ่งอาจกลายเป็นโอกาสที่ไม่คาดคิด ตัวอย่างชีวิตจริง มีคนเล่าว่า เขาได้งานใหม่ที่เปลี่ยนชีวิต เพราะเดินเข้าร้านกาแฟที่ไม่เคยไป แล้วบังเอิญเจอคนที่ต่อมากลายเป็นเจ้านายของเขา ถ้าเขาใช้เส้นทางเดิมทุกวัน โอกาสนั้นก็คงไม่เกิดขึ้นเลย ภาพเปรียบเทียบ ลองนึกถึงการเล่นโปเกมอนโกครับ ถ้าเราเดินเส้นทางเดิมทุกวัน เราจะเจอตัวเดิมๆตลอด แต่ถ้าเราออกนอกเส้นทาง ลองไปที่ใหม่ๆ เกมก็จะเปิดให้เราเจอตัวใหม่ๆ ที่ไม่เคยเห็น โอกาสในชีวิตก็เหมือนกัน ยิ่งเราเปิดให้สมองลองสิ่งใหม่ๆ มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีโอกาสเจอสิ่งที่คาดไม่ถึง เชื่อมโยงกับโชค โชคจึงไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่มันคือการที่สมองเราพร้อมจะสังเกตสิ่งเล็กๆ ที่อาจเปลี่ยนอนาคตได้ บางคนเดินผ่านโอกาสทุกวัน แต่ไม่เคยเห็นมันด้วยซ้ำ ในขณะที่บางคนเห็นและคว้ามันไว้ การฝึกสมองให้มองหาโอกาส คือการเปลี่ยนเลนส์ชีวิต จากการมองหาปัญหาไปสู่การมองหาความเป็นไปได้ และยิ่งคุณฝึกมากเท่าไหร่ สมองก็จะยิ่งคมเหมือนเรดาร์ที่ตรวจจับโชคได้ แม้ในสถานการณ์ธรรมดาที่สุด พฤติกรรมเล็กๆ ที่เรียกโชคได้จริง เวลาพูดถึงโชค หลายคนอาจคิดว่ามันต้องเป็นเรื่องใหญ่โต ต้องรอจังหวะมหัศจรรย์ที่เปลี่ยนชีวิต แต่จริงๆ แล้วโชคจำนวนมากในชีวิตเรามาจากพฤติกรรมเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน จนสมองและชีวิตเราเปิดรับโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆ พฤติกรรมเล็กๆ ที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยเรียกโชค ฝึกอยากรู้อยากเห็น curiosity คนที่ถามคำถามเยอะๆ มักเจอโอกาสมากกว่าคนที่ไม่สนใจอะไรเลย ตัวอย่างเช่น การกล้าถามว่ามีวิธีอื่นอีกไหม ฉันจะลองทำได้หรือเปล่า สร้าง connection อย่างเป็นธรรมชาติ ทักทายคนใหม่ๆ พูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่พนักงานร้านกาแฟ การสร้างเครือข่ายเล็กๆ เหล่านี้อาจกลายเป็นประตูบานใหญ่ในอนาคต ยิ้มและเปิดใจ งานวิจัยพบว่าคนที่ยิ้มและแสดงท่าทีเป็นมิตร มักได้รับความช่วยเหลือและโอกาสมากขึ้น เพราะคนรอบข้างพร้อมจะเข้าหาคนที่พร้อมเปิดรับมากกว่าคนที่ปิดกั้น ขยับออกจาก comfort zone เล็กๆ ไม่ต้องถึงขั้นเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ แค่ลองสิ่งใหม่เล็กๆ เช่น ออกกำลังกายท่าที่ไม่เคยทำ ไปเข้าคอร์สสั้นๆ สมองที่เจอความใหม่จะถูกฝึกให้มองหาโอกาส ซื่อสัตย์กับการลงมือเล็กๆ consistency ทำเล็กๆ แต่ทำซ้ำ เช่น อ่านวันละ10หน้า ออมวันละ 50 บาท เขียนวันละหนึ่งย่อหน้า พฤติกรรมเล็กๆ แต่สม่ำเสมอ คือแม่เหล็กที่ดึงโอกาสเข้ามา ตัวอย่างชีวิตจริง คนที่ได้งานใหม่ไม่ใช่เพราะบังเอิญเสมอไป แต่เพราะเขามักจะเปิดบทสนทนากับคนรอบข้าง จนได้connection สำคัญ นักเขียนหลายคนไม่ได้เจอโอกาสใหญ่ตั้งแต่แรก แต่เพราะพวกเขาเขียนทุกวัน วันหนึ่งผลงานก็ไปเข้าตาคนที่ใช่ ภาพเปรียบเทียบ โชคก็เหมือนฝนที่ตกลงมา ถ้าเราไม่ออกจากบ้านเลย เราก็ไม่มีวันเปียก แต่ถ้าเราเดินออกไปข้างนอกบ้าง พกถังเล็กๆไว้บ้าง วันหนึ่งเราก็จะเก็บฝนได้เต็มถัง พฤติกรรมเล็กๆ ทุกวันก็คือการถือถังเตรียมไว้เสมอ เชื่อมโยงกับสมอง สมองเรียนรู้จากพฤติกรรมซ้ำๆ ยิ่งเราฝึกอยากรู้ฝึกเปิดใจ สมองก็จะสร้างวงจรใหม่ที่คอยจับโอกาส และนี่คือเหตุผลที่หมอผิงบอกว่า โชคฝึกได้ โชคไม่ใช่เรื่องบังเอิญทั้งหมด แต่คือผลลัพธ์ของพฤติกรรมเล็กๆ ที่สม่ำเสมอ อยากรู้อยากเห็น เปิดใจให้ผู้คน ยิ้มและพร้อมรับสิ่งใหม่ ทำเล็กๆ แต่ทำซ้ำ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือการฝึกสมองให้มีเรดาร์หาโอกาสตลอดเวลา และเมื่อโอกาสผ่านมา เราจะคว้ามันไว้ได้ วิธีคว้าและใช้มัน หลายครั้งเราชอบพูดว่า ถ้าโชคดีสักครั้งชีวิตคงเปลี่ยน แต่ความจริงก็คือ โชคอาจเคยมาเคาะประตูเราหลายครั้งแล้ว เพียงแต่เราไม่เห็นหรือไม่กล้าเปิด เพราะโชคที่แท้จริงไม่ใช่แค่การเจอโอกาส แต่คือการคว้าโอกาสและใช้มันให้เต็มที่ ขั้นตอนที่ 1 สังเกตว่าโชคมาแล้ว โชคบางทีมันไม่ได้มาในรูปแบบใหญ่โตหรอกครับ มันมาในรูปของ การได้เจอคนใหม่ที่พูดถูกใจเรา การมีโอกาสเล็กๆ ในงานที่คนอื่นไม่อยากทำ หรือแม้แต่การที่มีใครบางคนยื่นมือมาช่วยในเวลาที่เราไม่คาดคิด ถ้าเราไม่ตื่นรู้ สมองเราจะมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปหมด ขั้นตอนที่ 2 กล้าที่จะคว้า โอกาสมักมาพร้อมกับความกลัว กลัวว่าจะทำพลาด กลัวว่าจะไม่ดีพอ กลัวว่าจะถูกวิจารณ์ แต่ถ้าเรามัวแต่ฟังเสียงกลัวนั้น โชคก็จะผ่านไปเฉยๆ ดังนั้นเมื่อโอกาสมาต้องกล้าเอื้อมมือไปคว้า แม้จะยังไม่มั่นใจเต็มร้อยก็ตาม ขั้นตอนที่ 3 ใช้มันให้คุ้ม หลายคนโชคดีที่ได้โอกาส แต่พอคว้ามาแล้วกลับไม่ใช้มันให้เต็มที่ ได้งานใหม่ แต่ไม่ตั้งใจเรียนรู้ ได้ connection ดี แต่ไม่รักษาความสัมพันธ์ มีเวลาแต่ไม่ใช้สร้างสิ่งที่สำคัญ โชคจะไม่มีความหมายเลย ถ้าเราไม่ลงทุนแรงลงไปกับมัน นักแสดงหลายคนเล่าว่า โอกาสแรกของเขาได้ไม่ยิ่งใหญ่เลย แค่ได้บทเล็กๆ ในละคร แต่เพราะเขาใส่เต็มร้อย จนผู้กำกับจำได้ และให้โอกาสใหญ่ในครั้งต่อมา หรือบางคนได้เจอเพื่อนใหม่ในงานสัมมนา ถ้าเขาไม่รักษาการติดต่อ วันนั้นก็คงเป็นแค่การเจอแล้วจบ แต่เพราะเขารู้จักต่อยอด connection นั้น กลายเป็นหุ้นส่วนธุรกิจ ภาพเปรียบเทียบ โชคก็เหมือนบอลที่ลอยมาในสนาม ถ้าคุณไม่มองบอลก็ลอยผ่านไป ถ้าคุณมองเห็นแต่ไม่กล้าเตะ คุณก็ไม่ได้อะไร แต่ถ้าคุณกล้ามอง กล้าคว้า และเตะเต็มแรง บอลลูกนั้นอาจกลายเป็นประตูที่เปลี่ยนเกมทั้งเกม ดังนั้นเมื่อโชคมาเยือน อย่าแค่บอกว่า โอ้ ฉันโชคดี แล้วปล่อยมันผ่านไป จง มองให้ออก กล้าที่จะคว้า ใช้มันให้เต็มที่ เพราะโชคไม่ใช่เรื่องที่เราจะเจอทุกวัน แต่เมื่อมันถึงเราต้องใช้มันให้กลายเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตครับ สรุปข้อคิดจากหนังสือ ฝึกสมองให้เรียกโชค ตลอดทั้งตอนนี้เราได้เดินทางมาด้วยกันจากจุดเริ่มต้นว่า โชคไม่ใช่เรื่องบังเอิญทั้งหมด จนมาถึงวิธีฝึกสมอง พฤติกรรม และการคว้าโอกาสเมื่อโชคมาเยือน ผมอยากสรุปให้ฟังชัดๆว่า หนังสือเล่มนี้ของหมอผิง พญาธิดากานต์ รุจิพัฒนกุลกำลังบอกเราว่า โชคเท่ากับ โอกาส บวกการเตรียมพร้อมของสมองและใจ ข้อคิดที่ 1 โชคเริ่มจากสมอง สมองคือเรดาร์ที่เลือกว่าจะโฟกัสอะไร ถ้าเรามองแต่ปัญหา เราจะพลาดโอกาส ถ้าเราฝึกให้สมองมองหาโอกาส เราจะเจอโอกาสมากกว่าคนอื่น ข้อคิดที่ 2 พฤติกรรมเล็กๆ สร้างโชคใหญ่ ความอยากรู้อยากเห็น การเปิดใจรับผู้คน การยิ้มและสร้างพลังบวก การทำเล็กๆ แต่ทำซ้ำ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้สะสมจนกลายเป็นแม่เหล็กดึงโชคเข้ามาในชีวิต ข้อคิดที่ 3 ความเชื่อบวกวิทยาศาสตร์ ความเชื่อเรื่องเครื่องรางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยสร้างพลังใจ placebo effect แต่วิทยาศาสตร์อธิบายว่า สิ่งที่ทำให้โชคเข้าข้างจริง ๆ คือพฤติกรรมและสมองที่พร้อมรับ สองสิ่งนี้ไม่ได้ขัดกัน แต่เสริมกันได้ ข้อคิดที่ 4 เมื่อโชคมาต้องกล้าคว้า โอกาสไม่ได้มาในรูปแบบใหญ่เสมอไป มันมาในรูปของการเจอคนใหม่ หรืองานเล็กๆ ที่ไม่มีใครอยากทำ คนที่โชคดีคือ คนที่มองออก กล้าเอื้อมมือคว้า และใช้มันอย่างเต็มที่ ข้อคิดที่ 5 โชคฝึกได้ เริ่มจากการฝึกสมองให้เปิดรับ สร้างพฤติกรรมเล็กๆ ที่เรียกโชค และพร้อมเสมอที่จะคว้าโอกาส นี่คือแก่นแท้ที่หนังสือเล่มนี้อยากส่งต่อ ว่าโชคไม่ใช่สิ่งรอ แต่เป็นสิ่งที่เราฝึกให้เข้ามาได้ สรุปปิดท้าย เพราะฉะนั้นถ้าคุณเคยคิดว่าชีวิตนี้คุณโชคร้าย ลองเปลี่ยนวิธีคิดครับ เริ่มฝึกสมอง ฝึกใจ และฝึกพฤติกรรมเล็กๆ ทุกวัน คุณอาจจะค้นพบว่า โชคไม่เคยหายไปไหนเลย มันแค่รอให้คุณเปิดประตูรับเข้ามาเท่านั้น และนี่ก็คือข้อคิดจากฝึกสมองให้เรียกโชค หนังสือที่ทำให้เราเข้าใจว่า โชคไม่ใช่เพียงเรื่องบังเอิญ แต่เป็นการผสมกันระหว่าง โอกาสที่ผ่านมาในชีวิต และการเตรียมพร้อมของสมองและใจเรา สิ่งสำคัญที่อยากฝากไว้ก็คือ โชคไม่เคยหนีไปไหน มันอาจผ่านมาในชีวิตเราแล้วหลายครั้ง เพียงแต่เรายังไม่มองเห็น หรือยังไม่กล้าเอื้อมมือไปคว้า แต่ถ้าเราฝึกสมองให้เปิดรับ สร้างพฤติกรรมเล็กๆ ที่ดึงดูด และพร้อมใช้ทุกโอกาสให้เต็มที่ คุณก็จะกลายเป็นคนที่โชคดีขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ต้องรอให้ฟ้าลิขิต เพราะสุดท้ายแล้ว โชคไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอ แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นได้ทุกวันครับ ถ้าคุณชอบหนังสือเล่มนี้ และอยากรู้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สามารถสั่งหนังสือได้จากลิงก์ที่แนบไว้ใน description ได้เลยครับ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ